มาแล้วครับกราบสวัสดีครับนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ทุกท่านทุกคนเลยนะครับทั้งในและต่างประเทศเนาะคิดฮอดกันหลายมื้อนี้โอ้ยห่างหายไป 3-4 มื้อโอ้ยข้าแต่ติดอบรมค่างานเกษียณงานใหญ่อยู่ครับพี่น้องครับขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะว่าได้ถ่ายคลิปลงให้พี่น้องได้รับชมครับช่วงนี้ ก็ วนๆกันไปครับช่วงนี้ครับอ่ะมื้อนี้มีเมนูกุ้งครับผมเนาะกุ้งเสือนะครับตัวบักใหญ่เลยนะครับนี่นะครับโอ้โห ใส่บิ๊กๆกันเลยนะ มาเด้อพี่น้องเด้อ มาแซ่บๆเหมือนกันมื้อนี้กินแบบบ่ต้องใส่ความร้อนกันเลยนะครับนะ บ่ต้องผ่านความร้อนเฮาสิใส่แบบสดๆกันเลยนะ นี่เดี๋ยวผมสิแกะเบิ่งนะว่าเนื้อมันสดมันใสขนาดใดนี่ เปลือกแข็งโป๊กเลยนะครับเปลือกหนามากเลย เอาแล้วครับนี่ครับแกะออกมาแบบใสแจ๋วนะครับ นี่ สิมาแกะหัวออกนำนะ หัวนี่ก็ไปเฮ็ดอย่างอื่นได้นะครับนะ นี่ลางท่านก็เคยเฮ็ดจังซี่อยู่นะเสียบหลังปั๊บ ได้ละเส้นมันอยู่ไส ห้อยแมวก็ได้นี่ ถอย นะตัวนี้บ่มีนะครับ ตัวนี้หาเส้นมาพอถอยแม่แมวก็ได้ มาเบิ่งอีกตัวหนึ่ง แมวก็กวนๆแต่แมวหน่อยก็ได้มาเอาไปเลี้ยงนะพี่น้องเอ้ย <laughs> ว้ายนี่ทำไมบักละนี่ต้องเพิ่มถอยไปถอยไป นี่ เอาสีออกเลยก็ได้นะครับนี่ครับ เส้นหลังมันสิ นี่ ง่ายดีนะครับบ่ต้องผ่าก็ได้ เดี๋ยวผมจะทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะพี่น้องนะ แมวมันกวนก็โคตร <laughs> เอาละครับนี่ก็ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ดึงเส้นดึงหยังออกแล้วครับนี่แต่ว่าเพื่อความที่ว่า ชุ่มฉ่ำนะครับเนาะอีกอย่างหนึ่งคือน้ำจิ้มเขาสิได้เข้าไป ถึงเนื้อข้างในของกุ้งผมก็เลยผ่าหลังของกุ้งนะครับนะนี่ที่นี้เขาก็มาแซ่โซดากันเลยหน่อย โอ้โอ้ ส่งเข้าตาข่อยเอื้อ <laughs> โอ้ยซ่าอย่างนี้นี่เองนะฮะ ยองเข้าไป นะ บกหนาด้วยน้ำแข็ง นี่ละไปที่นี่เขาไปเฮ็ด น้ำจิ้มแซ่บๆกันครับพี่น้องเลย <laughs> มาแล้วครับที่นี่เขามาตำน้ำจิ้มกันนะครับนะนี่หากผักซี่จีนนะครับใส่ลงไปโขกไปก่อนเลยนะ อันนี้มัน ละเอียดยาก พริกกระเทียมนะครับ นี่ใส่ลงไปเลย ว่าใส่หลายปานใดนะครับพริกช่วงนี้กินเผ็ดบ่ค่อยได้ครับแสบใส่แสบท้องไปหมดแล้ว นะ ใส่ไปพร้อมกันเลยครับคือผงนัวนะครับนะ ว้าว ใส่หลายแสบหลายเพิ่นว่าได้ อ่ะแล้วก็น้ำตาลทรายนะครับ ให้มันหยาบๆจักหน่อย วายตำไปตำมาน้ำก็สิมีออกมาเยิ้มๆนะพี่น้องเนาะตำไปตำมาก็ได้อ่ะผักนาวสมๆครับพี่น้อง จวดเอ้ยคักหลายสมปี๊ด บักนาวนี่ต้นนี่สมคักเลยครับสมคักสมแน่สมจน ตาหวานหมดเลย จักแม่นบ่แม่น <laughs> เอาตามมาด้วยน้ำปลานะครับ น้ำปลาเทตาเขียดพิงเสาเฮ้ย เคยเห็นว่าตาเขียดพิงเสา เติมจักหน่อยกันนะ ปลายี่ห้อนี้สิบ่ค่อยเข้มนะครับ เพราะว่า เฮ็ดมาจากเกลือโดยเฉพาะ <laughs> ว่าซั่นว่าเฮ้ยบอกไปทั่วหลาย อ่ะ สุดท้ายแล้วครับหอมผักชีหอมไปเรื่อยนะครับนี่ใส่ลงไป เพิ่มความหอมดับกลิ่นคาวนะพี่น้องเนาะ เพิ่มสีสันให้น่ารับประทานยิ่งขึ้นส่วนว่าเด้เฮ้ย เอา ไปจัดจานกันเลยนี้ไว้ตรงนี้ก่อนนะจ๊ะนะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะพี่น้องเด้อ นะครับนี่กุ้งก็สิเป็นประมาณนี้ครับที่เฮาแช่โซดามาแล้วนะครับก็สิเป็นสีขาวๆนวลๆจังซี่นะ เป็นตา เอาลิ้นไปสัมผัสซะเหลือเกินนะ <laughs> อ่ะทีนี้เฮามาเรียงกันสักนิดนึงนะ เป็นจังไดเรียง หน้าหลังซ้ายขวาเป็นจังไดอ่ะไปเรื่อยๆเรื่อยๆอู้ตัวนี้ใหญ่ครับโอ้โห น้ำลายแตกจากเลยถ่าเลยพี่น้องเอ้ย นะเบิ่งกันไปเว้ากันไปคุยกันไปครับเฮ็ดกับข้าวกันไปเรื่อยๆนะพี่น้องเด้อ นะ ชื่นชอบคลิปวิดีโอสไตล์นี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะจ๊ะ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมนำนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับเนาะ อ่ะสิว่างจังใดดีล่ะฮะอ้าวจังสีน้ำก็ได้อ่ะ นะ เอาละครับพอดีเลยครับเนาะกุ้ง1 กิโลเรา จัดจานได้ประมาณ1จานนี่ครับสวยๆกันขนาดนี้แหละ นี่ โอเคนะจ๊ะ <laughs> มากราบสวัสดีทักทายกันอีกรอบหนึ่งนะครับพี่น้องครับนะก่อนจะไปชิมก็ อื่นน้ำลายก่อน <laughs> อ่ะก็ประมาณนี้ครับจัดจานก็ประมาณนี้เนาะพอสวยงามปานใดดอกก็ พอไปวัดไปว่าได้อ่ะเดี๋ยวกินน้ำกระเทียมดองก่อนครับก่อนหน้านี้บ่ได้ใส่น้ำกระเทียมดองในน้ำจิ้มนะครับนะ พอดีผมเอามาใส่แก้วกินเบิดนะ อู้ โอ้ ออกฮ้อนปาก บักนาวบีบหาจังหน่อย ก็จะได้กินหอมๆจังหน่อยนะพี่น้องเนาะ ว้าว อ่ะ ยองตัวใหญ่ล่ะพี่น้อง แนมเห็นบ่ เด้อนี่เด้อ เอานี่ออกก่อน มันเคียง <laughs> โอ้ยกินของ กินเนื้อช่วงนี้กินบ่ได้พี่น้องเจ็บแข้วแฮงกินได้แต่ของง่ายๆจังซี่แหละอ่อนๆอ่ะ มาเด้อมาเด้อ นี่บักลิ้นฟ้าน้อยๆนะ เดี๋ยว มันก็เป็นเหี่ยวๆอ่ะ หลายมื้อแล้ว เติมความขมลงมา ผักกาดหินผักกาดหินเนี่ย อ่ะย้ายมาหม่องนี้แล้วกัน น้ำจิ้มนี่ เฮ็ดง่ายๆเลยนะครับ กลมกล่อมดีขนาดเลยผงนัวเฮามาเป็นโกดังฮะ ว้าว ตัวนี้คือสะใจแฮงแท้ มึงเด้อ มึงเด้อมึงเด้อ เออ เยี่ยมๆกันเลย โอ้โห ผักส่วนหลายก็จะมีแบบ ผักบ้านๆนะครับ ง่ายๆเลย ติดแขวแล้วบัดนี้ มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ เพลินหลายเพลินหลาย คันไปลงคลิปเห็นตอนค่ำๆก็ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้ออย่าว่ากันเนาะ แช่ไว้แช่ไว้ โอ้มีตัวไง สมราคาอยู่ดอก เสียงอยู่ทางหลังก็มี โอ้ <laughs> เกือบยัดบ่เข้าปาก กับแกล้มนี่สุดยอด <laughs> มอม แช่ไว้จนแดงหมดเลยครับเนี่ย <laughs> น้ำตาแตก เรียงคิวเลยเรียงคิวเรียงคิว มาเด้อพี่น้องเด้อ ละมุนลิ้นดีครับ ก็สิว่าบ่กินนี่ล่ะ สองตัวคำนี่บ่ไหวครับคำใหญ่เกิน สุดท้ายแล้ว จำไว้มันช่ำๆแซ่บๆ แมวก็นั่งให้กำลังใจอยู่ข้างๆแมวอยู่ อ้าว งมเข้าไป โอเค สุดยอด เอาโอเคแล้วครับนะมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วเนาะครับพี่น้องเนาะ ขอบคุณกำลังใจจาก FC ทุกท่านนะครับผู้ติดตามทุกคนเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้คุยกันคอมเมนต์คุยกันได้นะครับเนาะขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจที่ สายดันดันขึ้นดันขึ้นดันขึ้นมาฮอดซุมื้อนี้นะครับเนาะขอบคุณทุกท่านเลยนะครับเนาะ ก่อนจากกันไปครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนำนะครับเนาะ ที่ได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆยามผมลงไปเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ เผ็ดจนปากดากแดงไปเลย <laughs> โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ไปครับ <laughs> บอกจนลิ้นรั่วแล้วบัดนี้โอ้ย เผ็ดแห้ง